ครับเรามาดูต่อนะครับ ที่วิดีโอมันตัดไป ลงไว้ดูเล่นนะครับ เผื่อวันไหนมันตาย <laughs> มันจะเริ่มกินผักบุ้งแล้วนะครับ อ่ากินเข้าไปกินเข้าไป มึงว่ายไม่ไม่ถึงผักก็งับงับ โอ้โหกินละ อันนี้ให้เป็นผักบุ้งผักกาดขาวนะครับแล้วก็มีถั่วงอกนิดหน่อย ดูมานั่งดูว่ามันจะกินหมดเลย อันนี้ก็เป็นปลาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับเลี้ยงแต่ตัวเล็กๆซื้อมาตัวเล็กๆตัวละห้าสิบบาทเอง ทุกวัน แต่ตัวโตขนาดนี้เลยไม่เคยซื้อมาไม่รู้ว่าเขาขายกันตัวเท่าไหร่นะครับ โตมาขนาดนี้ก็ตายไปก็กว่าจะเลี้ยงขึ้นมาโตขนาดนี้ก็ เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็เคยเลี้ยงมาหลายตัวแล้วครับมันก็ตายไปหลายรุ่นแล้ว ผักกาดขาวคำใหญ่ๆครับแหมอร่อยมาก กินผัก กินผักแทบจะทุกชนิดเลยนะครับปลาแรด พวกกุ้งพวกหมูมันก็กินนะครับ แต่ส่วนมากจะให้เป็นอาหารเม็ดกับผักนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปมองไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ โอ้ยไปกินต่อดิไม่ต้องมามอง ไปขึ้นไปกินต่อ ไปเร็ว เออไปกินต่อไปกินต่อ ไปกินให้หมดนะ ไปกินให้หมด อืม ดูครับดูให้ดูด้านนี้ เราผักอยู่ด้านบนแล้ว กินยังกินยังกินโอ้โหคำใหญ่ๆ โอ้ กินเสร็จกินโชว์เราอีก เออ เอาอีกไหมเอาอีกไหม ขึ้นไปกินอีก อะไรไอ้เผือก เอาอีกเอาอีกเอาอีก ขึ้นไปกินขึ้นกิน อืม คือจะกินช้าไปหน่อยนะวันนี้ อืมคำใหญ่ๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อยู่เยอะ เดี๋ยวเขาเล่นกับมือเราว่ะ กินถั่วงอก อืม เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวจะจบการ ถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้มันยาวไปครับสวัสดีครับ